ถ่ายรูปถ่ายรูป
ดูตาดู ดูตาดู
กัด กัดผักกัด
มาเอ็มมา มาถ่ายเลย
กัด
กัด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 โฟกัสโฟกัส โฟกัส โฟกัสโฟกัสนี่เหรอเอ๊ะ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 
ไม่ถ่ายตอนน้องยิ้ม
โฟกัสมาถ่ายโฟกัสเนี่ยแต่เอ๊ะ
ไอ้มีอ่ะ ใกล้ติดกันอย่างนี้เนี่ยเอออย่างนี้ได้
ตอนนี้มั่งสิ
ไปตัวนู้นมาไปตัวนี้มา
ล่มก่อน
กระโดดดีกว่าหมีกระโดด ถ่ายโดดแบบไหม
โอ้ตูตูตู
ค่ะหนูจะพลิกเนี่ยหนูใส่
โดดลงลึก
มันร้อนมันร้อนดินยึกยักยึกยักเลย
ไอ้ลุงจะถ่ายไม่ให้ถ่ายไปแล้ว
อันลูกกับลุงส่งก่อน
ก็จะตาย
ไม่มีใครดูให้ลุงส่งเลย
พอมาแทรกที่อ่ะ
ไม่มีใครถ่าย
พ่ออันนี้มันกล้องวิดีโอ
ไหน
จะถ่ายรูป
ก็กล้องถ่ายรูปนี่ไงกล้องถ่ายรูปถืออยู่นั่นไง ตั้ง อ่ายกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง
ยกขึ้นยกลง
ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาท แถมยาหนึ่งมัด
ทำหมวกอันนี้
ของเจ้าหน้าที่
เนี่ย
จริงๆมันเป็นคำพูด
มาแอร์ค่ะแอนชูคำเออดึง เอออย่างนั้นแหละ นี่นี่นี่ทำก่อนทำก่อน
ไม่ใช่ต้องแอร์ต้องแอร์ยิ้มแล้วมีเกลกดโกดเข้ามาใกล้ๆแอร์เอาไปเอาไปออกจากตัวนิดนึง หนึ่งสองสาม
มานี่มาเร็วเร็วมานี่เร็ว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 
มันเก็บกินอย่าทำร่วงดิมันเก็บกินอยู่นั่น
อย่าบอกเร็ว
เร็ว
เออ
มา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 
เอามีตรงกลางมีเอามองกล้อง
มามามา
มองกันมองกัน
กินไปกันหมด
เมเม เม
เร็วเร็วดิ อุตส่าห์รอมันมารอตั้งนานกว่าจะมา
ๆเอาเอากัน
กระโดดฉี่เลย ลูกพี่ขี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขี้แกเอออย่าให้มันกินโอ้ ด้วยใหญ่อ่ะ
จับมือกันนะ
อย่ากัดมือป้านะดูหนูโดนลิ้นมันอ่ะเปียกหมดแล้วก็จึ๊บ ขึ้นไม่รอดอ่ะคอพงมาแล้ว โอ้ยหนูชอบตัวนี้ฉี่
การถ่ายรูปเดียวถ่ายรูปแก
อุ้ยอันนั้นน่ะสวยอ่ะ
นี่เดี๋ยวน้องเขาไปถ่ายลำปางหนาวมาก
เร็วเร็วเร็วมามามาอ้าวแม่เร็วมามา
แกะบอกแกะงงมาแล้ว
เอาอันนั้นกันเปล่าพาดกันเปล่า
แม่อุตส่าห์รอให้
อืม
รอตั้งนาน
มันไม่ได้กินอะไรเลยเรื่องหมีเขาขังไว้อะมันเป็นอะไรไม่รู้
ด้วยข้างบนแบบ
สงสัยมันดื้อมั้ง
มันไม่ได้ดึกมันเพิ่งเกิดปู
เฮ้ยเกิดอะไรตัวใหญ่เบ้อเลยเธอ
เอ้า ก็เขาขังไว้ไงพี่มิเกล
มึงจะรับน้ำหนักมึงได้ไอ้ตุ้ยขาแค่นั้น
ไก่ชิงเร็ว
มึงรับน้ำหนักได้เปล่า หยุดนิ่งไม่ได้หรอกต้องขึ้นแล้วก็ต้องเดินเลย
แล้วมานี่
ต้องไปโอ้ยเวลาเดี๋ยวมันก็เจ็บตัวเปล่า หญ้าไม่สดมันรู้ทันทีมันไม่กินต่อ
อายุแกงหมด
มีมีแบงค์มีมี
นี่ลบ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 
หนึ่งสองสาม หนูอยากเล่นมาก
มันสบู่มันไม่ใช่ขนแกะ แค่มีม้า
โอ้ย
ขอนิดเดียว
อะไรเนี่ย